สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
แม้ว่าชื่อ Honda Amaze หรือ Honda Brio Amaze จะห่างหายไปจากตลาดรถยนต์บ้านเราเป็นเวลาพักใหญ่ แต่ทว่าในตลาดอินเดียรถเก๋งขนาดเล็กรุ่นนี้ ยังคงทำตลาดต่อเนื่องมาจนถึงเจเนอเรชันที่ สอง ครองตำแหน่งรถยนต์ Honda รุ่นขายดีที่สุดในตลาดแดนภารตะ และหากจะย้อนกลับไป Honda Amaze ได้เปิดตัวมาแล้วทั้งหมด สอง เจเนอเรชัน โดยเจนแรกได้เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง และทำตลาดถึงปี สองพันสิบแปด ต่อมาในเจนที่เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ทำตลาดถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และล่าสุดก็เตรียมเปิดตัวในเจนที่ สาม ในเร็วๆนี้ที่อินเดียเป็นประเทศแรกของโลก ซึ่ง Honda Brio Amaze นับว่าเป็นรถในกลุ่ม A Segment Sedan ที่เคยพัฒนาขึ้นโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาในไทย ซึ่งจะมีขนาดที่เล็กกว่า Honda City ที่เป็นรถ B Segment ซึ่งมากับเครื่องยนต์เบนซิน สี่สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เพื่อให้ได้สิทธิ์ในโครงการ Eco Car แต่ทั้งนี้ในประเทศไทยก็ลากขายรุ่นแรกเจนหนึ่งมาถึงช่วงปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว ก่อนที่จะยุติการผลิตและยุติการทำตลาดไปในที่สุด ต่อมารุ่นที่ สอง ก็ได้ย้ายไปเปิดตัวที่ประเทศอินเดียก็ไม่ได้ทำตลาดต่อในไทย จนมาถึงรุ่นล่าสุดคือเจนสามที่ Honda อินเดียได้มีการปล่อยภาพ Official Teaser ว่าเตรียมพร้อมที่จะเปิดตัว All-New Honda Amaze เร็วๆนี้ เพื่อเป็นการสานต่อความสำเร็จของ Amaze ซึ่งทาง Honda จึงเตรียมส่งรุ่นเปลี่ยนโฉม Full Model Change เข้ามารับช่วงต่อ โดยภาพ Official Teaser นั้นได้ขึ้นโชว์บนหน้าเว็บไซต์ Honda Car India เพื่อยังกระแสตอบรับจากผู้บริโภคก่อนเปิดภาคคลุมอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้จะไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยอีกเช่นกัน รวมถึงทาง Honda Car India ยังไม่ได้ระบุถึงช่วงเวลาเปิดตัวของ Honda Amaze ออกมาอย่างชัดเจน แต่คาดว่าเราอาจได้เห็นว่าที่เก๋งเล็กรุ่นใหม่ของ Honda คันนี้ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้อย่างแน่นอน ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยขอบคุณครับ